สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการใจถึงใจนะครับ เราพบกันเป็นประจำในช่วงเวลาแบบนี้ครับ สำหรับวันนี้ผมสิทธิชัยกำเนิดทองครับ รับหน้าที่ดำเนินรายการไปติดตามประเด็นข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจนะครับ วันนี้มีนำมาฝากกันเช่นเคยแล้วครับ ไปดูในเรื่องราวแรกกันก่อนเลยนะครับ เป็นเรื่องราวที่กยศเนี่ยเปิดให้นักเรียนนักศึกษาสามารถยื่นกู้นะครับผ่านออนไลน์ได้นะครับ ผ่านแอปพลิเคชันกยศ Connect แล้วก็เว็บไซต์เนี่ยถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับโดยทางด้านของนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็เปิดเผยนะครับว่ารัฐบาลก็ให้ความสำคัญด้านการศึกษากับเด็กและเยาวชนรวมถึงผู้เรียนในทุกระดับชั้นให้ได้รับการศึกษาอย่างเท่าเทียมทั่วหน้านะครับผ่านกองทุนเงินให้กู้ยืมเพื่อการศึกษาหรือว่ากยศ ซึ่งขณะนี้เนี่ยก็ได้เปิดระบบให้กู้ยืมเงินประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับโดยนักเรียนนักศึกษาผู้กู้ยืมรายใหม่เนี่ยสามารถยื่นแบบคำขอกู้ยืมเงินผ่านทางแอปพลิเคชันกยศ Connect หรือว่าทางเว็บไซต์กยศ ได้ภายในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้และสำหรับผู้ที่กู้ยืมเงินทั้งรายใหม่และก็รายเก่าเนี่ยต้องยื่นแบบยืนยันการเบิกเงินกู้ยืมแล้วก็ลงนามแบบยืนยันเบิกเงินกู้ยืมนะครับถึงวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ทั้งนี้เนี่ยผู้กู้ยืมจะได้รับเงินค่าครองชีพเดือนแรกภายใน สามสิบ วันนับจากวันที่สถานศึกษาทำการตรวจสอบยืนยันข้อมูลและแนบเอกสารการกู้ยืมของผู้กู้ยืมในระบบ ดี เอส แอล เรียบร้อยแล้วนะครับและสถานศึกษาเนี่ยจะต้องจัดส่งเอกสารการกู้ยืมที่ถูกต้องและครบถ้วนให้ธนาคารเพื่อกองทุนเนี่ยจะโอนเงินในงวดถัดไปสำหรับการกู้ยืมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยกองทุนก็ได้จัดเตรียมวงเงินกู้ยืมกว่า สี่หมื่น ล้านบาทนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษากว่า หกแสนสี่หมื่น รายที่ขอกู้ยืมใน สี่ ลักษณะนะครับได้แก่ลักษณะที่หนึ่ง นักเรียนหรือนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ลักษณะที่สอง ศึกษาในสาขาวิชาที่เป็นความต้องการหลักซึ่งมีความชัดเจนของการผลิตกำลังคนและมีความจำเป็นต่อการพัฒนาประเทศลักษณะที่สาม ศึกษาในสาขาวิชาขาดแคลนหรือที่กองทุนมุ่งส่งเสริมเป็นพิเศษและลักษณะที่สี่นะครับก็คือเรียนดีเพื่อสร้างความเป็นเลิศนะครับในระดับประกาศนียบัตรบัณฑิตและปริญญาโทและกองทุนเนี่ยก็จะเป็นหลักประกันให้กับทุกครอบครัวว่าเด็กทุกคนที่เกิดมาในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็จะมีโอกาสในการเข้าถึงการศึกษาอย่างเท่าเทียมกันทุกคนแหละครับเพราะว่าความยากจนจะไม่ใช่อุปสรรคในการเข้าถึงการศึกษาอีกต่อไปโดยสามารถดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สตีวเดนต์โลน ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช นะครับซึ่งกยศก็มีวัตถุประสงค์เพื่อให้เงินกู้ยืมแก่นักเรียนนักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เพื่อเป็นค่าเล่าเรียนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวเนื่องกับการศึกษาและก็ค่าใช้จ่ายที่จำเป็นในการครองชีพนะครับระหว่างศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลายระดับอาชีวศึกษา และระดับอุดมศึกษาเนี่ยได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างทั่วถึงช่วยแบ่งเบาภาระด้านการเงินของผู้ปกครองแล้วก็เป็นการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ของชาติโดยรวมโดยมุ่งหวังว่าผู้กู้ยืมเนี่ยนะครับจะสามารถเล่าเรียนได้จนสำเร็จตามหลักสูตรมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมรวมถึงมีจิตสำนึกในการชำระหนี้คืนเพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาให้กับรุ่นน้องต่อไปนะครับไปดูกันต่อนะครับในส่วนของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ร่วมกับเครือข่ายนะครับเปิดตัวโครงการแจงนับคนไร้บ้าน One Night Count นะครับเพื่อพัฒนาระบบสวัสดิการคุ้มครองดูแลทั่วประเทศแหละครับซึ่งเรื่องราวนี้ทางด้านของนายอนุกูลปีดแก้วปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมนะครับในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยก็เป็นประธานกิจกรรมเปิดตัวโครงการแจงนับคนไร้บ้านนะครับหรือว่า One Night Count เนี่ยนะครับเป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงพมโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับแล้วก็รวมไปถึงภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างเช่นกรุงเทพมหานครนะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการเสริมสร้างสุขภาพหรือว่าสสสสถาบันเอเชียศึกษานะครับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยมูลนิธิกระจกเงามูลนิธิพัฒนาที่อยู่อาศัยและมูลนิธิอิสระชนนะครับเพื่อร่วมกันดำเนินการสำรวจสถานการณ์ปัญหาของกลุ่มคนเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดทั่วประเทศอีกทั้งทำให้ทราบถึงจำนวนคนไร้บ้านสำหรับนำมาใช้คาดการณ์ทางสถิติประชากรและอื่นๆนำไปสู่การปรับปรุงพัฒนาบริการของรัฐที่ตอบโจทย์ประชาชนโดยมีผู้ที่เกี่ยวข้องในเข้าร่วมนะครับซึ่งทางด้านของปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือว่ากระทรวงพมก็บอกว่าทางกระทรวงเองโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยก็มีภารกิจสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตคนไร้ที่พึ่งหรือว่าคนไร้บ้านด้วยการให้บริการสวัสดิการสังคมทั้งการให้ความช่วยเหลือคุ้มครองแล้วก็ลงพื้นที่สำรวจปัญหาความต้องการของคนไร้บ้านอย่างต่อเนื่อง รวมถึงการเก็บข้อมูลจำนวนคนไร้บ้านทั่วประเทศนะครับโดยแบ่งออกเป็นสองลักษณะได้แก่กลุ่มเป้าหมายที่รับบริการภายในหน่วยงานสังกัดกระทรวงพมนะครับปัจจุบันเนี่ยมีจำนวน ห้าพันแปดสิบสาม คน แล้วก็กลุ่มเป้าหมายคนไร้ที่พึ่งภายนอกหน่วยงานสังกัดกระทรวงพมที่ให้บริการอีกกว่า สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบเก้า รายซึ่งเป็นคนไร้บ้านกว่า สองพันสี่ร้อยหกสิบสอง รายนะครับและก็อยู่ในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเอ็ด รายด้วยกันทั้งนี้นะครับทางกระทรวงก็ได้ดำเนินการให้ความช่วยเหลือคนไร้ที่พึ่งหรือคนไร้บ้านอย่างต่อเนื่องในทุกพื้นที่แต่ทางกระทรวงเองนะครับเพียงหน่วยงานเดียวก็ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้อย่างครอบคลุมทุกมิติเนื่องจากคนไร้ที่พึ่งหรือว่าคนไร้บ้านที่ถือเป็นกลุ่มเปราะบางที่ต้องได้รับการคุ้มครองทางสังคมหรือว่า social protection เนี่ยนะครับแล้วก็การเสริมสร้างพลังทางสังคมหรือว่า social empowerment ซึ่งครั้งนี้เนี่ยกระทรวงพมนะครับโดยกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการนะครับก็เลยได้มีการจัดกิจกรรมเปิดตัวโครงการแจงนับคนไร้บ้านหรือที่เรียกกันว่า One Night Count นะครับเพื่อแสดงให้เห็นว่ากระทรวงพมเองได้บูรณาการการทำงานร่วมกับภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วนอย่างต่อเนื่องแล้วก็มีเป้าหมายร่วมกันในการออกแบบระบบการคุ้มครองดูแลและก็จัดบริการสวัสดิการสังคม ได้อย่างตรงจุด ตลอดจนส่งผลให้คนไร้บ้านเนี่ยสามารถเข้าถึงสวัสดิการ แล้วก็สามารถใช้ชีวิตตามปกติได้อย่างยั่งยืนต่อไปนะครับ ซึ่งทางด้านของนายสุปรีดาอดุลยานนท์ผู้จัดการสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือว่าสสสเนี่ยนะครับก็บอกว่ากิจกรรมในครั้งนี้เนี่ยทำให้เห็นถึงสถานการณ์ทางประชากรและก็สุขภาวะของคนไร้บ้านในประเทศไทยที่ครอบคลุมประเด็นทั้งในเชิงจำนวนแล้วก็ข้อมูลทางประชากรเชิงลึกเพื่อเป็นข้อมูลสถานการณ์ทางประชากรที่จะเป็นพื้นฐานในการออกแบบแล้วก็จัดทำนโยบายเกี่ยวกับคนไร้บ้านที่สอดคล้องและก็เท่าทันกับสถานการณ์ของปัญหานะครับนอกจากนี้ครับทางด้านของรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิภาศรีรัตนบันนะครับผู้อำนวยการสถาบันเอเชียศึกษาก็บอกด้วยนะครับว่าในส่วนของการแจงนับคนไร้บ้านครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นทั้งการนับจำนวนนะครับแล้วก็เก็บข้อมูลทางประชากรเบื้องต้นของคนไร้บ้านทั้งที่อยู่อาศัยอยู่ในพื้นที่สาธารณะและก็สถานพักพิงที่รัฐหรือว่าเอกชนจัดให้เพื่อป้องกันการนับซ้ำแล้วก็สามารถกำหนดนิยามคนไร้บ้านให้ครอบคลุมทั้งในมิติทางวิชาการและมิติทางวัฒนธรรมให้สอดคล้องกับบริบทของคนไร้บ้านในสังคมไทยสู่การนำมาพัฒนารูปแบบบริการนวัตกรรมที่ตอบโจทย์กลุ่มเป้าหมายนะครับนอกจากนี้ทางด้านของนายสานนท์หวังสร้างบุญรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับก็บอกว่าทางกรุงเทพมหานครเองก็นับว่าเป็นผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหลักในประเด็นคนไร้บ้านที่พบมากที่สุดในประเทศนะครับเนื่องจากผู้คนทั่วประเทศเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาอาศัยแล้วก็ทำมาหากินนะครับซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยทางกรุงเทพมหานครเองเนี่ยอาจจะไม่ทราบว่าคนไร้บ้านมีจำนวนเท่าไหร่ประสบปัญหาอะไรซึ่งกิจกรรมครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นอีกก้าวที่สำคัญและก็เป็นการบูรณาการที่เป็นประโยชน์ทั้งระดับปฏิบัติแล้วก็นโยบายเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนงานในการช่วยเหลือคนไร้บ้านให้ตรงจุดแล้วก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ นอกจากนี้ทางด้านของนางจตุพรโรจนพานิชอธิบดีกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการเนี่ยนะครับก็บอกกล่าวเพิ่มเติมด้วยนะครับว่ากิจกรรมแจงนับคนไร้บ้านหรือว่า One Night Count ในครั้งนี้เนี่ยก็ประกอบไปด้วยหนึ่งครับคือการเปิดตัวกิจกรรมพร้อมกันทั่วประเทศที่หน้าอาคารกรมพัฒนาสังคมและสวัสดิการที่กระทรวงพมนะครับแล้วก็ยังมีผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting ด้วยนะครับโดยมีหน่วยงาน One Home ของพมทุกจังหวัดทั่วประเทศเนี่ยเข้าร่วมสองก็คือการปล่อยแถวขบวนรถสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ลงพื้นที่แจงนับคนไร้บ้านทั่วประเทศและสามก็คือทางด้านของปลัดกระทรวงพมเนี่ยนะครับพร้อมผู้บริหารและก็ผู้แทนภาคีเครือข่ายลงพื้นที่สำรวจแจงนับคนเร่ร่อนหรือว่าคนไร้บ้านณบริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาถนนราชดำเนินกรุงเทพนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมิติในการที่จะเก็บข้อมูลแล้วก็จะได้นำข้อมูลต่างๆนั้นไปกำหนดเป็นนโยบายในการแก้ไขปัญหาคนไร้บ้านนั่นเองนะครับไปดูกันต่อนะครับในเรื่องราวของญี่ปุ่นฮะโดยสื่อญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสำคัญนะครับกับโคกหนองนานะครับเรียกว่าบินมาเยี่ยมชมพร้อมกับถ่ายทำสกู๊ปข่าวโคกหนองนาเลยทีเดียวนะครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับโดยทางด้านของนายอภินันท์เผือกผ่องผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ พร้อมด้วยนางพิชานันท์เผือกผ่อง ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ให้การต้อนรับและก็ร่วมพูดคุยให้สัมภาษณ์และบันทึกเทปสกู๊ปข่าวรายการโทรทัศน์ประเทศญี่ปุ่นจากสำนักข่าวฮาชิโมโตะโตเกียวภายใต้การสนับสนุนของดอกเตอร์ชาวเต็มรักนะครับโรงเรียนมัธยมยานากาวะนครราชสีมานะครับเพื่อนำไปเผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่นเกี่ยวกับแนวทางในการพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชและการพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันในอนาคตโดยในเรื่องราวนี้เนี่ยนะครับในส่วนของจังหวัดนครศรีธรรมราชเองก็อย่างที่เรียนไปครับได้ต้อนรับคณะผู้สื่อข่าวนะครับจากสำนักข่าวฮาชิโมโตะจากโตเกียวรายการทีวีประเทศญี่ปุ่นพร้อมกับพบปะพูดคุยให้สัมภาษณ์และก็ถ่ายทำสกู๊ปข่าวเชื่อมความสัมพันธ์แลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับแนวทางในการพัฒนาจังหวัดนครศรีธรรมราชและก็การพัฒนาความร่วมมือระหว่างกันเพื่อนำไปเผยแพร่ในประเทศญี่ปุ่นซึ่งเกิดจากความสนใจและก็การให้ความสำคัญของสำนักข่าวฮาชิโมโตะโตเกียวต่อเรื่องของโคกหนองนาเนี่ยนะครับจึงนับเป็นโอกาสที่ดียิ่งในการเสริมสร้างความสัมพันธ์กับภาคีเครือข่ายสื่อสารมวลชนญี่ปุ่นและเป็นที่น่ายินดีนะครับว่าคณะสื่อมวลชนเนี่ยยังให้ความสนใจกับการขับเคลื่อนมิติด้านการเสริมสร้างความยั่งยืนให้กับพื้นที่และโลกใบนี้ตามเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือว่า เอส ดี จี นอกเหนือจากการเยี่ยมชมพื้นที่ต้นแบบโคกหนองนาภายในจวนผู้ว่าแล้วเนี่ยนะครับโดยได้ชื่นชมการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมาขยายผลและต่อยอดตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนะครับและทางนี้มีผลผู้คนรักกันสู่การปฏิบัติเพื่อการสร้างความมั่นคงด้านอาหารเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวปลอดสารพิษหรือการปลูกไม้ต่างๆนะครับที่สามารถเก็บพืชผลเนี่ยกินได้ตลอดทั้งปีมาผสมผสานและก็ขยายผลต่อยอดในโคกหนองนาได้อย่างสอดคล้องลงตัวนะครับซึ่งทางด้านของผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชก็บอกกล่าวอีกด้วยนะครับว่าสิ่งสำคัญในการขับเคลื่อนโคกหนองนาแล้วก็โครงการเสริมสร้างความมั่นคงด้านอาหารบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองนั้นต้องรณรงค์ส่งเสริมให้เกิดการกระตุ้นความนิยมชมชอบนะครับของพี่น้องประชาชนผ่านหลักการผู้นำต้องทำก่อนโดยเริ่มจากจวนผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับโดยมีหัวหน้าส่วนราชการในอำเภอผู้นำท้องที่ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตลอดจนพี่น้องประชาชนเนี่ยได้นำไปเป็นแบบอย่างในการปฏิบัตินะครับเพื่อสร้างความกินดีอยู่ดีให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่อย่างยั่งยืนอันเป็นพระบรมราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาและต่อยอดพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทั้งหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและก็ทฤษฎีใหม่ซึ่งเป็นรากฐานของโคกหนองนาและก็แนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีตามโครงการบ้านนี้มีรักปลูกผักกินเองแล้วก็ทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ออกไปสู่สายตาประชาคมโลกนะครับผ่านสกู๊ปข่าวนี้ซึ่งก็ถือว่าเป็นเครื่องยืนยันและก็เป็นตัวอย่างที่ประจักษ์ชัดให้กับคนรุ่นต่อไปนะครับได้นำไปเป็นแบบอย่างแล้วก็ความภาคภูมิใจของพวกเขาในอนาคตนะครับแล้วก็สามารถเป็นต้นแบบให้กับชาวญี่ปุ่นและก็ชาวต่างประเทศได้นำสิ่งที่ดีของประเทศไทยนั้นไปขยายผลอันจะเป็นประโยชน์ให้กับโลกใบนี้ของพวกเราทุกคนต่อไปนั่นเองนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวที่เราติดตามนำมาฝากกันนะครับในช่วงเวลาของรายการใจถึงใจวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะครับผมสิทธิชัยกำเนิดทองทีมงานรายการทุกท่านลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอเชิญชวนผู้สนใจเข็มที่ระลึก งานฉลองพระชนมายุแปดรอบ สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก เพื่อเป็นที่ระลึกและใช้ประดับเป็นสิริมงคล ในมหามงคลพิเศษสมัยนี้ จำหน่ายราคาเข็มละ สามร้อย บาท เพื่อนำเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายถวายโดยเสด็จพระกุศล ได้ที่ห้างบิ๊กซี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป สอบถามได้ที่ Big C Call Center โทร หนึ่งเจ็ดห้าหก
สำนักงานปลัดกระทรวงกลาโหม ขอเชิญชวนเยาวชนอายุตั้งแต่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี เข้าร่วมประกวดการผลิตสื่อไวรัลคลิป โดยการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่เข้าใจง่าย น่าสนใจ ความยาวไม่น้อยกว่า สี่สิบห้า วินาที และไม่เกิน หนึ่ง นาที สามสิบ วินาที ชิงทุนการศึกษากว่า สามหมื่น บาท ในหัวข้อทหารมีไว้ทำไม ทั้งนี้สามารถส่งผลงานตั้งแต่วันนี้ถึง สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก รายละเอียดเพิ่มเติมทางเว็บไซต์ เอส โอ พี เอส ดี ดอท เอ็ม โอ ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช หรือโทร ศูนย์สอง สองสองห้า แปดสองหกสอง